สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณตาก็พาน้องถุงเงินมาเดินเล่น มาอาบน้ำ มาเดินเล่นธรรมชาติเนาะครับ วันนี้คุณตาก็มาคนเดียวเนาะ โอ้ย เดี๋ยวก่อน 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 ดู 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 จะไปไหนนี่ จะไปไหน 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 เชิญเลย ลุย อ้าว พามาเดินเล่น มาอาบน้ำเล่นก่อน มาอาบน้ำเล่นก่อน นู่น นู่น ลงแล้วนู่น ลงน้ำแล้วนู่น นู่น นู่น เอามาคลายเครียดแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะเดินกินหญ้าต่อ นู่น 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 ดูเด็กอ้วนแล้วนะครับ ดูเด็กอ้วนเจอ โอ้ เจอตอฟาง เล่นแล้ว ลงไปเลย <laughs> ไม่กล้าลงลึก <laughs> ไม่กล้าลงลึก ลงแล้ว ลงทุ่งนาแล้ว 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 เขาเล่นน้ำใน <laughs> เราเล่นน้ำทุ่งนา เฮ้ย จะไปไหนอีก ไปไหนอีก นู่น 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 งัวสิไล่ชนไหน งัวสิไล่ชนไหน มา มา จะไปไล่งัวเขา มาละ มา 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 อย่าไปไล่งัวเขา ถอย ถอยมา ไปไล่งัวแม่ยายนางไงนั่น เออ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ชนทำไมเหรอ เฮีย
ห้องเธอมีชิงช้าไหม เราขอเข้าไปโยกได้หรือเปล่า
มา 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 มาละ มา มา มาลูก มา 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 มาลูก มา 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 ไม่ต้องไปไกลแล้ว มาแล้ว มา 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 นู่น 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 ไปอยู่ไกลเลย เรียกมาไหมเนาะ มาลูก มา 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 มาลูก มา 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 มาลูก มา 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 มาลูก มา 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 โอ้โห ดีใจ สนุกใจ สนุกใจ สนุกใจเลย เออ เอา มา มา มาลูก มา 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 มาละมา <laughs> เมื่อยบ่ เล่นหลายแล้วเมื่อยบ่ เล่นหลาย ถอย ถอยล่ะ ถอย เล่นหลายแล้วเมื่อยบ่ มา <laughs> เล่นหลายแล้วเมื่อย ถอย ถอยเชียร์ ไปชนอะไรเสานั่นน่ะ ถอยล่ะ ถอย มา สวัสดีครับก่อนเร็ว มาลูกมา มา ถอย <laughs> สนุกใหญ่ขี้แตก <laughs> เหนื่อยบ่แล่น แล่นเมื่อยบ่แล่นในน้ำ รู้น้ำไหมบาดที่นี่ เอาวิ่งเล่น ถอย ถอยลูก ถอย ถอย ถอยไป ไป ไป เข้าไปต่อไป ไปละไป ไปแล้วครับ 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 นู่นวิ่งเล่นครับ สนุกครับ โอ้ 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 <laughs> สนุกเว้ย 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 นอนลงเลย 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 นอนลงเร็ว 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 นอนลง นอนเร็ว โอ้ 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 ถอย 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 ดูทำ ดูทำ ดูทำสิ ดูทำสิ ดูทำดู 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 ดูทำ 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 ถอย ดู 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 สนุกใหญ่เลยครับผม สนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลย ไปอีกแล้ว วิ่งไปอีกแล้ว ไป เฮ้ย ศัตรูได้ต้นไม้แล้ว เอ้ย ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ชอบคลิปน้องถุงเงินมาเล่นน้ำครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กดซับสไครบ์ให้น้องถุงเงินด้วยนะครับ วันนี้พาน้องถุงเงินมาเล่นธรรมชาติเนาะครับผม สวัสดีครับ